เราก็จะมา พูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับคำถามที่ว่าผลงานของเรานั้น จมดิ่งไปอยู่ท้ายตารางแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับ ก็มีการคิดทบทวนกันหลาย ๆ เรื่องนะครับ จริงๆเราก็เสียดายในหลาย ๆ แมตช์ที่เราควรจะมีแต้มแต่ไม่มีแต้มไม่เป็นไรครับเราเอาใหม่ครับ และที่สองนั้น ผมก็คงจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับเด็กมากขึ้นนะครับ โดยตัวเองก็ต้องปรับปรุงนะครับ โดยที่ลดอารมณ์เกรี้ยวกราดลงนะครับ เพราะว่า โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับไม่ว่าคุณจะเรียนจบมาระดับไหนก็ตาม ถ้าโมโหแล้วผมว่าก็โง่เหมือนกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น C license หรือ A license นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องปรับปรุงตัวเองด้วย ในขณะที่เด็กๆเนี่ย เราเองก็จะต้องพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการมาฝึกซ้อม ให้มีการตรงต่อเวลา แล้วก็มีความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่ออนาคตของพวกเขาเองนะครับ ก็คิดว่าเลขสองนี้เนี่ย นอกจากการปรับปรุงในเรื่องของ พฤติกรรมของโค้ชของผู้เล่น แล้วคงจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องตัวผู้เล่นด้วยนะครับ คงจะมีการ หาผู้รักษาประตูเข้ามาเสริมทีมนะครับ ผู้รักษาประตูที่พร้อมจะอยู่กับเรา โดยที่เขาต้องการโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเรามีการทดสอบแล้วพอไปไหวเราก็จะรับเข้ามาเล่นกับทีมเรานะครับ ในขณะที่ผู้เล่นอื่นๆเราก็มีเสริมอยู่ น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าหก ตำแหน่งครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กท้องถิ่นนะครับ จะมี ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศลูกครึ่งนะครับ อย่างคุณแอนดรูเอ็มสวนะเข้ามาก็อาจจะเป็นคนเดียวนะครับ คนอื่นๆน่าจะเป็นเด็กกำแพงครับ ส่วนระบบการเล่นนั้น เรา ทดลองให้เด็กเรากล้าเล่นนะครับในแมตช์แข่งขันโดยการเล่นกับพื้นเป็นหลัก ผมว่าได้ผลดีนะครับ เพียงแต่ว่าการเคลื่อนตัว ของเด็กนั้นอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ช้าไปอะไรไปบ้าง reaction ในการลุกเป็นรับรับเป็นลุกยังยังมีข้อบกพร่องอยู่ ก็จะพยายามเติมให้มันสมบูรณ์กว่าเดิม ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำได้ดีขึ้นนะ และสไตล์การเล่นนี้เป็นผลสำเร็จเนี่ย มันก็น่าจะเป็นโมเดลให้กับ การทำทีมในรุ่นต่อๆไปได้นะครับยังไงก็ฝากมา มาชมมาเชียร์ที่สนามด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า ขวัญกำลังใจของเด็กๆจะได้ดีนะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้มีกำลังใจในการ มุ่งมั่นฝึกซ้อม แล้วก็นำชัยชนะมาสู่ Kamphaengphet ของเรานะครับ แมตช์หน้าเราพบกับเพชรบูรณ์ในบ้านนะครับวันเสาร์นี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาชมมาเชียร์ในสนามเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ